ศัพท์สอนรวย สนับสนุนโดยกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงาน
ประเทศไทยอยู่ศูนย์กลางของอาเซียน เมื่อเข้าสู่ เอ อี ซี แล้วเราจะรวยใช่ไหมครับพี่จอย
การันตีรวยแน่นอนค่ะ เพราะไทยเรามีความตั้งใจที่จะเป็น Logistics Hub ของ เอ อี ซี ศูนย์กลางโลจิสติกที่ดีเยี่ยม เพราะฉะนั้นจะต้องมีการพัฒนาระบบคมนาคมขนส่งให้ดีระดับ World Class ค่ะ การจะเป็น Logistics Hub ของ เอ อี ซี แน่นอนเราต้องใช้พลังงานมากขึ้นค่ะ ฉะนั้นการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมจึงต้องเดินหน้าต่อไป เมื่อพบปัจจัยของระบบปิโตรเลียมแล้ว วิธีเดียวที่จะพิสูจน์ได้ว่าเรามีปิโตรเลียมหรือไม่ก็ต้องขุดเจาะ และถ้าหากพบแล้วจึงจะทำการพัฒนาและผลิตนะคะ เทคโนโลยีที่ช่วยพบว่าในหลุมเจาะมีปิโตรเลียมหรือไม่ก็คือการสำรวจแบบหยั่งธรณีหย่อนเครื่องมือลงไปวัด ซึ่งไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมเหมือนสมัยก่อนนะคะ เมื่อก่อนเวลาขุดไปแล้วเจอน้ำมันที่มีแรงดันสูงกว่า ก็จะพุ่งหรือระเบิดออกมา บ้านเราก็ใช้เทคโนโลยีทันสมัยนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะเป็น Logistics Hub ศูนย์กลางโลจิสติกของ เอ อี ซี ได้ไม่ยาก แล้วก็จะรวยรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ ขอขอบคุณกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงาน ศัพท์สอนรวยและจอยอวัสดา สวัสดีค่ะ